สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับนะ เจอกันอีกแล้วกับสายเขียวครับ จากเจ้าตัวจอห์นเดีย เดี๋ยวมาใกล้ๆผมจะให้ดูรุ่นนะครับ โอ้คันนี้สติ๊กเกอร์คุ้นๆครับ นี่ ไร่เติบประโคนครับ เห็นรุ่นแล้ว 5045D ครับ โอ้ดูครับไถจวดเลยครับ นี่ไถง่ายเพราะว่าฝนตกครับฝนตกแล้วดินมันเปียกแบบนี้ ไม่มีฝุ่นด้วยครับ นี่ครับ รถไถสายเขียวจอห์นเดียร์ฮะ น่าจะเป็นรถสัญชาติอเมริกามั้งครับ นะ สีเขียวขี้ม้า สีเขียวขี้ม้าครับผม ท่อยังเดิมๆครับ โอ้ขานหุบ ว้ายเจอต่อเลยครับเมื่อกี้กึดเลย นี่ให้ดูยาวๆครับผม จอห์นเดียร์ ไถดินแตกดีครับ ผมลองซูมไปไกลดูดินครับแตกดีครับ เนี่ย ไถสวยเลยครับ โคตรแจ่ม เกือบ5 โมงเย็นนะครับเนี่ย เสียงน่าจะเป็นท่อเดิมครับดู ให้ดูรอบสุดท้ายครับผม กับเจ้าจอห์นเดียร์คันนี้นะ ตัวนี้ 5045D ครับ รีวิวการทำงานการไถนาครับของจริงไงจัดให้เลย นะก่อนลาครับ สำหรับ รุ่นนี้ครับ 5045D ก็ 45 แรงม้าครับ 3 สูบนะครับ